Nissan X-Trail นะครับ วันนี้เรามาดูตัวชุดหุ้มเบาะ แบบ Royal X นะครับ Royal X คืออะไร Royal X คืองานเสริมเบาะนะครับ จะเสริมฟองน้ำตรงกลาง พนักพิงแล้วก็ที่นั่งนะครับ จะเห็นว่า เบาะเนี่ยจะเรียบเนียนขึ้นนะครับ ปีกเบาะจะลดลง เหมาะกับคนที่นั่งเบาะเดิมแล้วมีปัญหาจมลึกยุบนะครับ ไม่ค่อยชอบปีกเบาะเท่าไหร่ ชอบนั่งเบาะแบบกว้างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ ข้างหลังก็เสริมเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้งานตัดตรงรุ่นเป็นแบบไหนนะครับ งานตัดตรงรุ่นคือฟังก์ชันเดิมของเบาะเนี่ยจะใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง 100% จะเห็นว่า แก้วน้ำก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เบาะเขาจะแยก 60-40 นะครับแล้วก็พับเลื่อนได้ ทุกอย่างเหมือนเดิม 100% จะไม่เหมือน งาน free size ที่ จะเป็นแบบหลวมๆทำ เพื่อใส่ได้กับรถทุกรุ่น อันนั้นเนี่ยหาซื้อได้ตามทั่วไป แต่จะไม่ใช่งานของ Ultimate นะครับ วัสดุเป็นหนัง PVC เป็นเกรดพรีเมียมหนา 1 มิลนะครับ มีลายหนัง Royal X จะเป็นเดินตะเข็บได้ตะเข็บคู่นะครับ สวยงามแบบนี้เลย ท่านใดมีปัญหานั่งเบาะเดิมปวดใจอยู่นะครับ ปวดหลัง ปวดก้นนะครับ เรามีให้เลือกทั้งแบบโซฟาแล้วก็ Royal X นะครับ ยังไงลองดูว่าชอบแบบไหน หรือจะมานั่งที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ ลองดูได้ขอบพระคุณครับ